เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการก็ว่าเงินไปไหนนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับการอัพแพทเดือนมีนาคมของพวกเรานะครับ ซึ่ง ถ้าถามว่าเยอะไหมนะครับ เดือนนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรเยอะมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับตอนอ่านเนี่ยผมก็คิดแล้วคิดอีกนะเอ้ยพอผมมองไปที่กล่องแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยหรือเราแบ่งเป็น2 part ดีวะ part 1กับ part 2ดีไหมแต่ว่าคิดไปคิดมาก็ไม่เอาดีกว่านะครับทำเป็น part เดียวไปเลยนะครับเพื่อนๆจะได้แบบจุใจกันไปเลยดูกันยาวๆนะครับผมเพราะอะไรอ่ะเหรอที่เดือนนี้หนังสือถึงเยอะมากเพราะว่ามันมีงานสัปดาห์หนังสือยังไงเล่าแต่ว่าถ้าเกิดกล่องไหนนะครับสมมติว่าผมสั่งเดือนมีนาคมเนี่ยสมมติว่ากล่องไหนมันมาส่งเดือนเมษาเนี่ยผมก็จะนับเป็นของเดือนเมษาเนาะ แต่เงินน่ะมันไปหมดแล้ว เอาละครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดูกันโลด เปิดประเดิมกันที่งานหนังสือของเรากันก่อนนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าในงานหนังสือเนี่ยผมไม่ค่อยได้ซื้อของค่ายฟินิกส์นะครับลักพิมพ์แล้วก็สยามอินเตอร์เนาะเพราะว่า <laughs> ผมสั่งไปหมดแล้วนะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆก็จะเป็นของค่ายอื่นนะครับที่ผมไปเดินแทนแรดแทนแรดกับเพื่อนเนี่ยทุกคนก็จะเห็นเนาะว่าแบบไปเดินตามค่ายนู้นค่ายนี้เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมจะไล่ตามค่ายที่ผมกับเพื่อนเนี่ยเดินลุยกันไปเลยนะครับค่ายแรกก็คือค่ายของพี่เน็ตนะครับผมเรื่องแรกเนี่ยที่ผมหมายมุ่งต้องตาเลยก็คือโจโจ้ภาค 4 นะครับผมเล่ม 2 นะสารภาพเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อ่านเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเห็นว่าเขาจะมี 9 เล่มจบนะใช่ไหมผมกลัวว่าถ้าผมอ่านไปเนี่ยมันจะค้างมากนะเพราะว่าโจโจ้เนี่ยสนุกมากนะครับโดยเฉพาะภาคนี้เนี่ยที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาตลอดว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับของใครๆหลายๆคนเลยนะก็หวังว่าจะออกมาครบๆแล้วผมจะได้อ่านรวดทีเดียวนะครับผมเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่อง Dragon Ball SD นะครับนี่คือ Dragon Ball นะครับแบบฉบับที่เขาทำเป็นสีล้วนนะครับพร้อมกับย่อเนื้อหาให้มันกระชับมากขึ้นเนาะแล้วก็ยังมีมัชนะครับศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะครับเล่ม 12 13 นะครับพร้อมกับอันนี้น่าจะเป็นนิยายของเขานะครับมัชเบิร์นเดทกับบันทึกการผจญภัย 1 นะครับ อันนี้มี 1 ด้วยนะอาจจะมี 2 ตามมานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้ผมค้างไว้ตอนจบเล่ม 4 นะครับ <laughs> แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องฝันดีนะปุ้นปุ้นนะครับผมเล่ม 4 5 6 นะครับการ์ตูนแนวปวดตับสลับไตสมองกระจายนะครับต้องยกให้เรื่องนี้เลยนะครับสนุกมากๆนะเรื่องนี้โอเคก็หมดกันไปแล้วนะครับกับค่ายพีเน็ตเนาะค่ายต่อไปนะครับข้างๆพีเน็ตเลยนะครับก็คือค่ายอนิแม็กนั่นเองซึ่งผมจัดมาเรื่องเดียวเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือเรื่องให้เป็นแฟนได้ไงไม่ไหวหรอก บอกตามตรงว่าผมไม่รู้จักเรื่องนี้เลยนะครับแต่ดูจากหน้าปกเนี่ยน่าจะเป็นแนวแนวยูริเนาะใช่ไหมซึ่งถ้าถามว่าผมรู้จักได้ไงเนี่ยต้องย้อนความก่อนว่าผมเห็นเรื่องนี้เนี่ยจากโปสการ์ดที่อนิเมตเขาแถมนะทุกคนไปคลิปที่แล้วนั่นแหละทุกคนที่ไป unbox มังงะเดือนกุมภาเนาะที่ผมไปซื้อที่อนิเมตแล้วเขาก็แถมการ์ดมา6ลายหนึ่งในนั้นเป็นการ์ดของเรื่องนี้นะครับเฮ้ยผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมการ์ดมันสวยจังวะก็เลยสนใจเนาะแล้วมันก็ออกที่งานหนังสือพอดี ผมก็เลยไปซื้อนะครับอ้อแล้วก็ในคลิปที่แล้วอ่ะทุกคนผมลืมโชว์โปสการ์ดเลยที่เป็นโปสการ์ดของอนิเมะอะรู้ตัวอีกทีว่าผมลืมโชว์ให้ทุกคนดูอะก็ตอนผมไปตัดคลิปแล้ว คือแบบเอ้าลืมโชว์นี่หว่าอะไรประมาณนี้ผมก็เลยจะเอามาโชว์ด้วยนะในคลิปนี้ก็อนิเมะนะครับที่เขา co กับทางชูเอชะเนาะเขาก็จะแถมเรื่อง My Hero Academia นะครับนี่เป็นใบแรกเห็นไหมทุกคน ลายเดียวกับที่สยามเขาเอามาแจกโปสการ์ดนะทุกคนแต่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่เนี่ยเขาจะมีลายเซ็นนะครับซึ่งมันแบบสะท้อนแสงสีทองแบบมันยังจ้าซะเหลือเกินสวยมากๆนะครับผมโคตรชอบเลยแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีของมหาเวทผนึกมารนะครับแล้วก็ มัชศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะครับน้องมัชนั่งบนบัลลังก์ซะด้วยอย่างเท่นะครับ Moriarty the Patriot นะครับแล้วก็เรื่องนี้ให้เป็นแฟนได้ไงไม่ไหวหรอกนี่ไงเรื่องนี้เลยทุกคนนี่ผมไปโดนโปสการ์ดนี้มานะครับก็เลยแบบเฮ้ยสนใจลายเส้นน่ารักมากนะแล้วก็โปสใบสุดท้ายนะครับของเรื่อง Chainsaw Man นะครับผลงานของอาจารย์ทัศกิฟูจิโมโตะนะครับผมสวยมากผมชอบของ Chainsaw Man ที่สุดเลยนะครับผมว่าแบบสวยจริง โอเคโชว์โปสการ์ดเสร็จแล้วนะครับถือว่าแก้ตัวจากคลิปที่แล้วกลับมาที่งานหนังสือนะครับก็คือค่าย Animax ผมโดนไปเล่มเดียวเนาะต่อไปนะครับผมก็เดินต่อไปไปเจอกับค่ายวิบูลย์กิจเข้านะครับวิบูลย์กิจเนี่ยผมซื้อ3 เล่มนะครับเอ้ย4 <laughs> ลืมไปหมดแล้วซื้ออะไรบ้างเรื่องแรกก็คือ Tokyo Revengers นะครับเล่ม30นะอันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยเพราะว่าได้ข่าวว่าเล่ม31เล่มจบเนี่ยกำลังจะออกมาแล้วนะครับซึ่งทุกวันนี้ออกมาจนทุกคนอ่านตอนจบกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแต่ผมยังไม่ได้อ่านเลยเนาะก็กะว่าจะเอามาอ่านเล่ม30 31นะครับกะว่าแบบ จบไปเลยจะได้ไม่ต้องค้างคาเนาะเรื่องต่อไปนะครับบูร็อกคือเล่ม21นะครับอันนี้แถมมาพร้อมโปสการ์ดซึ่งจริงๆผมได้โปสเตอร์ด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้เอามาว่ะทุกคน <laughs> ผมไม่ได้เอามาจากที่คอนโดเก่านะ ทิ้งไว้กับเรื่องโหดไม่ถามชื่อนะครับผมแล้วก็เด๋อไม่ถามชื่ออันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะอันนี้โหดไม่ถามชื่อ The Second Contact เนี่ยอันนี้จะเป็นภาค2นะครับเป็นภาคต่อของโหดไม่ถามชื่อส่วนไอเด๋อไม่ถามชื่อเนี่ยน่าจะเป็นเหมือน spin-off นะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมโดนป้ายยามาจากพี่ต้อมกาดิอุสนะครับเรื่องนี้มันมากๆนะครับแต่ติดอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่ากระดาษวิบูลย์กิจภาคหนึ่งเนี่ยเขาทำไม่ดีนะครับมันมีฉากหนึ่งเว้ยทุกคนอันนี้ขอเล่าคร่าวๆนะแบบไม่ได้ spoil คือมันเป็นฉากที่พระเอกอ่ะมันไปขึ้นเขาเว้ยประมาณเล่ม7ไม่ก็เล่ม8นี่แหละแต่คือตอนอ่านผมรู้สึกว่าแบบหูเวลาอยู่ในเขามันก็มืดใช่ไหมทุกคนบวกกับกระดาษของวิบูลย์กิจมันทำให้แบบมันมืดจริงๆผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยคือแบบมันดำไปหมดอ่ะจริงๆอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมแบบรู้สึกอยากให้แบบวิบูลย์กิจเขารี The Fable ภาคหนึ่งออกมาเป็น Green Read เนาะเผื่อว่าผมจะอ่านฉากนั้นรู้เรื่องขึ้นบ้างนะไปครับเรื่องต่อไปก็คือของค่ายเซนชูนะครับนั่นก็คือเรื่องซอมร้อยนะครับผมเรื่องนี้นี่เป็นมังงะระดับ God tier ของผมอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมเป็นมังงะหนีซอมบี้พร้อมกับทำสิ่งที่อยากทำร้อยอย่างไปพร้อมกันซึ่ง สนุกมากสนุกโคตรๆนะครับแต่ความสนุกนี่มันช่างแปรผกผันกับอัตราความเร็วในการออกแต่ละเล่มของค่ายนี้จริงๆผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องออกเฉพาะงานหนังสือด้วยวะทุกคนฮะถ้าไม่มีงานหนังสือมันออกเล่มต่อไม่ได้หรือไงผมก็อยากจะถามสำนักพิมพ์เหมือนกันนะครับเฮ้ย ออกให้มันเร็วๆหน่อยสิพี่นี่มันเลือกระดับก๊อตเลยเด้อสู โอเคพูดแล้วขึ้นนะครับไปต่อที่ค่ายต่อไปนั่นก็คือค่าย First Page Pro นะครับผมอ้าวผมตามดังโง่มาฮะไม่เป็นไรเอา First Page ก่อนแล้วกัน First Page เนี่ยผมไปซื้อต่อนะครับตามต่อเรื่องเทพรักมรณะเล่ม4นะเรื่องนี้เนี่ยผมโดนป้ายยามาจากงานสัปดาห์หนังสือครั้งก่อนๆนะครับมีคุณชายนิรนามนะครับมาแนะนำผมเนาะซึ่งยังประทับใจจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องเทคนี้ที่ผมถ่ายเป็นเรื่องน่าอายที่เธอไม่คัด เรื่องนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่ายเขาทำการตลาดไว้ดีมากนะเหมือนเขาให้มีการสุ่มโปสการ์ดด้วยนะทุกคนซึ่งโปสการ์ดเนี่ยจะมี3แบบนะครับแบบธรรมดา2แบบแล้วก็โคตร rare อีกแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งทุกคนอยากรู้ไหมว่าผมได้อะไร เรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับผม เต็ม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 อุ้ยปกด้านด้วยทุกคน ของดีอ่ะสัมผัสดีมากนะครับปกด้านด้วยแล้วโปสการ์ดที่ผมได้ก็คือโอ้โหเกลือจัดทุกคนเสียดายนะไม่ได้ ultra rare นะครับผมไปต่อกันที่ค่ายต่อไปกันเลยดีกว่านะครับค่ายต่อไปนะครับก็คือค่ายดังโกบังงะซึ่งผมบอกเลยว่าที่งานหนังสือเนี่ยผมโดนของค่ายนี้แบบเต็มคาราเบลเลยนะครับค่ายนี้เป็นค่ายที่ผมโดนกระซวกไส้เยอะที่สุดแล้วเพราะนอกจากการ์ด limited ที่เขาแถมแล้วเนี่ยยังมีเรื่องที่น่าสนใจมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องนี้ทุกคน โอ้โห เรื่องนี้เล่มหนึ่งนะครับเรื่องอะไรวะผมลืมไปแล้วชีวิตฮาเลมในต่างโลกเพื่อดาบเวทเรื่องนี้ผมอ่านไปแล้วเล่มหนึ่งสมคำล่ำลือข้าน้อยขอคารวะท่านอาจารย์ถือว่าเป็นการ์ตูนแนว service ระดับ top เลยนะครับแม่ผมเลยอยากให้ทุกคนอ่านจริงๆนอกจากนี้เนี่ยผมก็ยังไปสอยเล่ม2แล้วก็เล่ม3มาด้วยนะครับผมซึ่งเพราะว่ามันแถมมาพร้อมการ์ดใช่แน่นอนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องฮารุสาวม.ปลายไปขายตัวในต่างโลกเล่ม1กับเล่ม2นะครับเรื่องนี้เนี่ยเหมือนจะมี7เล่มจบซึ่งตอนนี้เอามา2เล่มนะครับพร้อมกับการ์ดเหมือนกันแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับเป็นเล่มต่อของผมก็คือโลกนี้โลกหน้าข้าก็เป็นพระเจ้านะครับเล่ม5นะครับแถมพร้อมการ์ดพร้อมกับโรเซนการ์เทนซาก้ามังงะสุดกาวนะครับเล่ม4แถมมาพร้อมการ์ดเหมือนกันผมลืมบอกว่าผมซื้อโลกนี้โลกหน้าก็เป็น <laughs> ข้าก็เป็นพระเจ้าเล่ม3เล่ม4มาด้วยนะเป็นไงทุกคนแล้วก็มาถึงค่ายสุดท้ายนะครับก็คือค่ายฟีนิกซ์ของเรานะครับผมไปซื้อเรื่องคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟนะครับผมเล่ม1กับเล่ม2นะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมโดนป้ายยามาจากคนในช่องผมอีกแล้วนะครับก็คือคุณลูมินัสนะครับคนเดิมนะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นมังงะแนว love com ระดับ top ของเขาเลยนะครับสนุกมากๆอยากให้ผมที่ไม่ใช่สายแบบ love com ลองอ่านดูนะแบบเขาบอกว่าผมน่าจะชอบซึ่ง เฮ้ยมันใช้ได้นะทุกคนผมอ่านไป2เล่มแล้ว character ของเรือธงแต่ละคนเนี่ยชัดเจนมากนะน่ารักไปคนละสไตล์จริงแต่หลังจากที่อ่านไป2เล่มเนี่ยก็ผมลงเรือน้องลิโฮแล้วกันเนี่ยน้องหัวเหลือง twintail แบบ Y2K คนนี้แหละผมว่าผมไม่พลาดจริงแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมังงะที่ผมซื้อทั้งหมดในงานหนังสือนะส่วนค่ายรักพิมพ์กับค่ายสยามนี่ผมไปเดินเล่นเฉยๆนะครับเดินดมๆแล้วก็กลับนะ <laughs> ไม่ได้ซื้อเพราะซื้อไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มกันที่ค่ายสยามของเรากันดีกว่าครับนี่คือมังงะทั้งหมดที่ผมสั่งมาเดือนมีนาคมนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาลุยกันโลด เริ่มแรกที่เรื่องอาโอชินะครับมังงะฟุตบอลสุดรักของผมนะเล่ม6มาสักทีหลังจากที่รอมาเนิ่นนานนะครับทำดีมากครับพี่สยามเร็วกว่านี้แต่ขอเร็วกว่านี้ซึ่งสั่งมาพร้อมกับนายน้อยจอมโกยก้าวสู่เส้นทางแห่งวีรบุรุษนะครับอันนี้เล่ม เท่าไหร่ เล่ม5เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ One Piece เล่ม104นะครับทำไมเล่มนี้รู้สึกบางๆคือผมคิดไปเองแม่เรียกว่าผมเพิ่งไปสอยมาที่ฮอกไกโดนะครับอาทิตย์ต่อไปนี้พี่ก็ออกที่ไทยตามมาเลยนะออกไวมากๆนะครับออกไวมากๆแล้วอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งออกเล่ม105มาเองพร้อมกับปิดจ็อบกันไปสักทีนะครับกับเฮ้ย ซามูไรพเนจรนะครับเล่ม20 21แล้วก็22นะครับ นี่เล่มจบที่คงไม่มีบล็อกขายแยกออกมาให้ผมแล้วแหละ <laughs> เสียดายมากๆนะครับแต่ก็ช่างมาแล้วกันซึ่งที่ผมสั่งมาเนี่ยแน่นอนว่าสั่งมาพร้อมกับโปสการ์ดนะครับผมในเรื่อง One Piece โอ้โหโปสการ์ดนี้สวยมากทุกคนผมว่าสวยอยู่นะ นายน้อยจอมโกยนะครับเล่ม5แล้วก็อาโอชิอันนี้เป็นรูปหน้าปกเลยโอเค ไปที่กล่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับไป เรื่องแรกที่สั่งมานะครับก็คือ Full Metal Alchemist นะครับเล่ม6นะครับ Black Butler ค้นลึกไขปริศนาลับนะครับเล่มอะไรวะ4กับ5นะครับผมโอ้ออกมารัวๆกันเลยนะครับพ่อบ้านปีศาจนะกับเรื่องยากุซ่าขาใหญ่เล่ม6นะครับและสุดท้ายก็คือ Big Book Timeline ใหม่ล่าสุดที่ผมเก็บต่อไปนะครับก็คือเรื่อง Ranma Half นะครับ เล่ม1เล่ม2แล้วก็เล่ม3เนาะโอ้ถือว่าเป็นมังงะระดับตำนานที่ผมไม่เคยอ่านเลยนะทุกคนไม่เคยดูอนิเมะด้วยแต่ได้ยินชื่อเสียงร่ำลือกันมาเนิ่นนานมากว่าทำให้ผมคาดหวังพอสมควรนะกับเรื่องนี้เนี่ยหวังว่าจะสนุกนะครับซึ่งที่ผมสั่งก็เพราะว่ามาแถมพร้อมโปสการ์ดพวกนี้นะครับ Fullmetal Alchemist ยากุซ่าขาใหญ่นะครับผมโปสการ์ดน่ารักมากโปสการ์ดที่ดีคือโปสการ์ดที่รูปไม่เหมือนปกนะครับอันนี้ความคิดผมเองอันนี้ Black Butler เล่ม4เล่ม5โอเคไปที่ถุงต่อไปกันเลยต้องบอกว่าถุงต่อไปนะครับที่ผมสั่งถุงเดียวแยกมาเนี่ยก็เพราะว่าผมลืมกดพร้อมกับไอ้พวกกล่องนี้แหละนะครับก็เลยต้องสั่งแยกมานะครับผมเลยอย่างเซ็งเลยมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมสั่งอะไรมาไป ก็คือเรื่องเทวทูตโลกมืดนะครับเล่ม8ที่แถมมาพร้อมกับโปสการ์ดโอ้รูปนี้โคตรเท่เลยว่ะทุกคนเท่จริง ไปต่อที่กล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ฮึบ นั่นก็คือนึกว่าชีวิตเรากลายเป็นเกมจีบสาวไปซะแล้วกลับเป็นเกมเอาชีวิตรอดไปซะอย่างนั้นนะครับเล่ม6 7 8 9นะครับมารัวๆนะครับกับเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่ากลัวมันหมดเพราะว่ามันเป็นมังงะที่ผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยดังนะใช่ไหมแต่ว่าแบบมันสนุกมากจริงๆนะทุกคนผมก็เลยรีบซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็อยากอ่านต่อด้วยแล้วแหละเพราะว่าผมอ่านถึงเล่ม5แล้วมันสนุกมากจริงๆนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมเห็นในเว็บเนี่ยเล่ม1หมดแล้วนะทุกคนแต่ผมคิดว่าน่าจะหมดปลอมนะผมว่าถ้าพี่สยามเขาเอาจริงเดี๋ยวเขาก็หามาเติมได้เองแหละเล่ม1เนาะถ้าใครสนใจผมว่าอยากให้ไปตามหามาอ่านนะครับสนุกมากจริงเรื่องนี้ต่างมาพร้อมกับเรื่องผู้กล้ามนตาทมิฬสุดแกร่งถูกผองเพื่อหักหลังเพื่อไปร่วมเรื่องมอนสเตอร์และไพ่เล่ม6นะครับผมแล้วก็สองสิงเล่ม15นะครับเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เคยรู้จักสองสิงห์มาก่อนจนพี่สยามแถมโปสการ์ดเล่ม12มั้งถ้าผมจำไม่ผิดโอ้แต่เล่มนั้นโปสการ์ดสวยจริงผมก็เลยตามเก็บมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าถามว่าโอ้ไม่ผมเคยดูอนิเมะแล้วตอนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบอนิเมะมันทำไม่ค่อยดีว่ะผมก็เลยยังไม่ได้รู้สึกอยากตามมาอ่านขนาดนั้นนะครับผมต่อไปกับคนลึกไขปริศนาลับนะครับเล่ม6สุริยะป่าที่ดีสีเลือดเล่ม5นะครับเรื่องนี้ก็มันมากๆเหมือนกันนะครับรู้สึกจะมี8เล่มจบใช่ผมไปเห็นที่ญี่ปุ่นเล่ม8สวยมากสีดำเมี่ยมเลยแต่ผมอ่านไปถึงแค่เล่ม2เองทุกคน แล้วก็เรื่อง Black Clover นะครับเล่ม33โอ้ยเรื่องนี้นี่นับวันหลังๆนี่ผมว่าเริ่มจะเจริญรอยตามรุ่นพี่อย่าง Bleach หน้าคู่เทพมรณะไปติดๆนะครับผมตามอ่านในมังงะพลัสอยู่ทุกตอนนะเรื่องนี้แต่ว่าก็ไม่รู้สึกว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับแถมอันดับช่วงหลังๆก็วนอยู่ในช่วงแบบช่วงกลางค่อนไปท้ายเนาะหวังว่าอาจารย์เขาจะพากลับมาเข้าฝั่งได้นะครับไหนๆก็กำลังจะเข้าสู่ arc สุดท้ายแล้ว Black Clover เนี่ยเอาใจช่วยสุดๆนะ โอเคเรามาดูโปสการ์ดกันดีกว่าครับที่เขาแถมมานะครับเรื่องผู้กล้ามนตาโอ้โหอันนี้เท่แฮะแล้วก็คนลึกไขปริศนาลับนะครับโอ้โหอันนี้เหมือนหน้าปกนะครับ Black Clover อุ้ยทำไมอันนี้มีขอบแดงเด็กกับการ์ดแดงทุกคนแต่สวยอยู่นะผมว่ากับเรื่องสองสิงห์สองสิงห์นี่โปสการ์ดสวยทุกใบนะครับ แล้วก็สุริยะป่าที่ดีสีเลือดนะครับทำไมมีขอบแดงแล้ววะเนี่ย โอเค ไปที่กล่องสุดท้ายนะครับกล่องสุดท้ายของค่ายสยามอินเตอร์ซึ่งเป็นกล่องที่ผมเสียหายมากที่สุดนะครับในเดือนนี้นะครับเป็นกล่องของงานหนังสือนะครับผมแต่พอเขาให้ pre-order โดยใช้ Time Stone นะครับสามารถควบคุมกาลเวลาได้แล้วว่าถ้าคุณสั่งปุ๊บในวันที่เขาเปิดให้สั่งเนี่ยพัสดุมันจะมาถึงบ้านคุณในวันแรกที่มีงานหนังสือเลยอ่ะผมก็เลยได้กล่องนี้มานะครับตั้งแต่วันที่30มีนาแล้ว และที่กล่องมันถูกเปิดแล้วนะครับนั่นก็เพราะว่าผมเอาอาคาเนะไปทำรีวิวแล้วนะครับก็คือเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นแหละทุกคนอ่ะเรามาดูกันว่า เรื่องที่เหลือเนี่ยที่ผมสั่งมันจากงานหนังสือเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมเรามาดูกันเลย ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะสารภาพครับ ผมลืมอัดวิดีโอกล่องนี้ ผมรู้ตัวอีกทีก็ตอนตัดคลิปแล้วไอ้ทุกคนว่าแบบ เอ้า ผมลืมกดอัดนี่หว่า โอ้โห อย่างเซ็งเลยนะทุกคน ผมพูดคนเดียวไปเยอะด้วยตอนนั้นนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ ผมก็มาเรามาดูกันดีกว่านะครับ ก็อันนี้ถือเป็นคลิปซ่อมของผมเนาะว่ากล่องของสยามอินเตอร์ที่ผมไปโดนมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม เรื่องแรกก็คือ PPPP นะครับเล่ม 4 อันนี้เป็นเล่มต่อเนาะแล้วก็ที่เหลือจะเป็นมังงะ LC ใหม่นะครับผมก็มีโดรอนโดโดรอนใช่ไหมโดรอนโดรอนโอเค อันนี้เป็นมังงะจากโชเนนจัมป์นะครับผมลองอ่านไปแล้วเล่ม1นะครับก็สนุกดีนะครับ แต่ก็ยังทรงๆอยู่นะ แต่เป็นแนวโชเนนแบบโชเนนจ๋าเลย เรื่องต่อไปนะครับกิแกนติสโอ้โห เรื่องนี้นี่อย่างกับบากินะ เรื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่ทุกเรื่องนะครับ ผมไปลองอ่านที่ อย่าใช้คำว่าลองอ่านเลยครับ ไปทดลองดูลายเส้นมาแล้วนะครับ จากเว็บสยามอินเตอร์คอมิกของเขานะ ก็คิดว่าน่าจะสนุกนะ ผมก็เลยสั่งมานะครับผม เรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องลาก่อนเอรินะครับผม ผลงานของอาจารย์ทัตสึกิฟูจิโมโตะนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสั้นเนาะ แล้วก็มีรวมเรื่องสั้นของอาจารย์ทัตสึกิฟูจิโมโตะนะครับ เล่ม 22ถึง26 แล้วก็เล่มไม่ใช่สิ ไม่ใช่เรียกว่าเล่มต้องบอกว่าเรื่องที่ 17ถึง21 นะครับ แล้วก็เรื่องที่ 22ถึง26 เนาะ เรียกว่างานสัปดาห์หนังสือรอบนี้นี่พี่สยามแกก็จัดผลงานของอาจารย์ทัตสึกิมาเต็มแบบ full steam เลยนะ เรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่อง Deppy the Qualifier ผู้นี้ไม่เคยแพ้ใครค่ะ ผมเห็นเรื่องนี้อยู่ในแอปมังงะพลัสนะครับผมแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะสนุกไหมนะครับ ก็เลยลองซื้อมาอ่านดูนะ Stand Up Start นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ร้อยตำนานสยองที่มีผมตายแค่คนเดียวโหแค่ชื่อเรื่องก็น่าสงสารแล้วนะครับ มีตั้งร้อยเรื่องทำไมตายอยู่คนเดียวล่ะไอ้หนุ่มโอเคเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องฝ่าคำสาปวิญญาณอาฆาตนะครับที่งานสัปดาห์หนังสือรอบนี้เนี่ยมีฝ่าวิญญาณไม่ใช่ฝ่าคำสาปวิญญาณอาฆาตเนี่ยเป็นภาครีเวนจ์ออกมาด้วยนะแต่ว่าผมทดลองดูลายเส้นแล้วผมชอบลายเส้นของภาคนี้มากกว่านะครับก็เลยสอยมาแค่ภาคนี้เนาะไม่ได้สอยภาครีเวนจ์มานะครับแล้วก็ Brutal เล่ม4นะครับเป็นเล่มต่อเนาะก็ไม่มีอะไรนะครับผมเรื่องต่อไปนะครับละครแห่งทิวาและราตรีนะครับอันนี้ผมทดลองดูลายเส้นแล้วน่าสนใจมากๆนะครับก็เลยจัดมาเลยละกัน แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือกำเนิดบาปทาโกปี้นะครับเล่ม1นะครับกับเล่ม2อันนี้เหมือนเขาขายมาเป็นแพ็กเซตอย่างนี้เนาะไม่ได้ขายแยกเล่มนะผมก็โดนมาเหมือนกันนะครับได้ข่าวว่าค่อนข้างจะ dark นะแล้วก็แบบตับตรงตับแตกกันแบบเอาเรื่องอยู่นะครับถ้าผมอ่านแล้วชอบเดี๋ยวจะมีรีวิวด้วยนะโอเคก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับกล่องของสยามอินเตอร์เนาะถัดไปนะครับจะเป็นมังงะจาก Animax นะครับที่ผมสั่งมานะเป็นกล่อง special set พิเศษนะครับที่ผมสั่งแยกมานอกจากงานหนังสือเนาะโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าผมสั่งอะไรมา โอ้ผมต้องบอกก่อนว่าค่ายนี้นี่ผมไม่เคยสั่งมาก่อนนะทุกคนน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ผมสั่ง Animax กลับบ้านเนี่ยเรื่องแรกที่ผมสั่งก็คือขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปผมคงมีชีวิตต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะครับโอ้ย ผมบอกเลยว่าแบบกล่องนี่แบบพรีเมียมจริงๆนี่คือน่าเก็บมากนะทุกคนซึ่งนอกจากเรื่องนี้นะครับผมก็ได้สั่งมาพร้อมกับเรื่อง Goblin Slayer นะครับอันนี้เป็นพวกปกพิเศษอะไรต่างๆนานาเนาะซึ่งจริงๆอ่ะผมอยากจะเก็บ Goblin Slayer อยู่แล้วนะครับแต่เพราะว่ารู้สึกว่ามันหาเมื่อไหร่ก็ได้เนาะแล้วก็มันไม่ค่อยมีคน hype กันนะครับผมก็เลยชิวๆคราวนี้ Animax เขาออกปกพิเศษมานะครับผมก็เลยสอยมาด้วยแค่นั้นเองนะครับไปต่อกันที่ค่ายต่อไปดีกว่านะครับค่ายต่อไปนะครับมาในส่วนของ <laughs> หัวเราะอะไรวะเนี่ยเรื่องเดียวนะครับเน้นๆนะครับกับมังงะแนว service ระดับ God tier ของผมนะ Parallel Paradise นะครับเล่ม11นะครับมาสักทีนะครับมาสักทีไปต่อกันที่กล่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับกับไก่ไข่นี้โอ้โหใหญ่มาก บอกเลย แต่เบา <laughs> เบาสุดเลยเผลอๆเบาพอๆกับไอ้ค่าย First Page 4เมื่อกี้สิ่งที่ผมสั่งมาก็คือ นั่นก็คือของฟีนิกซ์นั่นเองนะครับกล่องโคตรใหญ่นะครับแต่ของจริงๆ <laughs> นิดเดียวโอเคเรามาเริ่มไปที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือมหาศึกคนชนเทพแบบ Special Set เล่ม16นะครับมังงะที่ผมดองไว้ตั้งแต่ตอนศึกที่น่าจะประมาณเล่ม12มั้งแล้วน่าจะจบเล่ม13นะครับจบแบบตอนที่พระพุทธเจ้าสู้เสร็จเนาะพุทธาของเราสู้เสร็จผมก็ไม่ได้อ่านต่อเลยนะครับจนพรุ่งนี้ผมต้องสั่งเล่ม17แล้ว <laughs> ซึ่งผมกำลังลังเลอยู่ว่าผมจะอ่านเล่ม14 15 16เลยดีไหมหรือว่ารอ17มาก่อนแล้วค่อยอ่านแต่ผมคิดว่าผมน่าจะรอ17ก่อนนะ แล้วค่อยอ่านนะครับเพราะว่าแบบมันสนุกมากจริงมันนัวมากไม่อยากให้มันค้างคานะแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับกาชิอาคุตะนะครับเล่ม3นะครับอันนี้ผมสั่งมา2เล่มเอ้ยเล่ม2เล่ม2นะครับมีโปสการ์ดนะครับแถมมาผมสั่งมา2เล่มเพราะว่าเล่มหนึ่งเป็นของเพื่อนผมนะครับเล่มนี้เป็นของผมเนาะโอเคต่อไปนะครับ Special Set คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟนะครับเล่ม8ใช่เล่ม8นะครับผมเรื่องนี้ผมโดนตกเพราะว่า Special Set เล่ม6เลยนะแล้วผมก็ไปซื้อเล่ม1เล่ม2มาแล้วด้วยสนุกดีนะครับแล้วก็เรื่องไฮไลท์ของผมนะครับชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงานะครับ Special Set เล่ม8ออกมารัวๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยสำหรับผมผมว่าก็อาจจะเป็นลูกรักอีกคนนึงนะกับเรื่องสุดท้ายนะครับใครจะเป็นแฟนฉันในวันพรุ่งนี้นะครับผมเรื่องนี้นี่ผมเห็นเขา hype กันมากนะในเพจของฟีนิกซ์นะครับผมก็เลยโดนมาบ้างแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสนุกไหมนะครับกับเรื่องสุดท้ายยมนแห่งยมโลกนะครับมังงะผู้แต่ง Fullmetal Alchemist นะครับผมนี่เป็นมังงะเรื่องใหม่ล่าสุดของแกเลยนะผมมี2อันนะครับอันนึงเป็นของเพื่อนผมเหมือนกันนะซึ่งอันนี้เขาแถมมาพร้อมกับแฟ้มใสด้วยนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันเป็นแฟ้มอยู่ข้างในโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับค่าย Phoenix Next ของเรานะครับอ๋อผมได้ของแถมมาด้วยอันนี้เป็นพวงกุญแจนะครับที่เขาให้เลือกลายได้เนาะอันนี้ผมเลือกลายเรื่อง เรื่องอะไรวะ เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะเอ้ยผมลืมชื่อเรื่องว่ะทุกคนแต่ผมรู้ว่าที่ล่าสุดเขาออกมาถึงเล่ม3อ่ะ skill โกงใช่ skill โกงนะครับสร้างตำนานในสงครามโลกเนี่ยแหละผมเลือกเป็นพวงกุญแจเขามานะครับก็โอเคถือว่าของแถมก็น่ารักดีนะครับไปที่ค่ายต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมค่ายสีเขียวของเรานะครับจะเป็นใครเลยไม่ได้นอกจากรักพิมพ์นะครับผมซึ่งคราวนี้ผมสั่งมา3กล่องนะครับกล่องแรกเนี่ยหนักมากนะครับกล่องเล็กกว่าฟินิกซ์เมื่อกี้แต่หนักกว่าประมาณ 3-4 เท่าได้ซึ่งผมสั่งมาจากร้านประจำของผมนะครับก็คือร้านวรสุบุ๊กเซ็นเตอร์เหมือนเดิมนะครับกับอันนี้สั่งมาจากสำนักพิมพ์โดยตรงนะครับสั่งมา2กล่องนะเดี๋ยวผมจะเปิด unbox รวดเลยทีเดียวแล้วกันนะครับทุกคนเราไปลุยกันเลยโอเคมาเริ่มที่ร้านประจำของผมก่อนนะครับนั่นก็คือคลังสยองนะครับโอ้โหผลงานของเว้ยผลงานของอาจารย์อิโต้จุนจินะครับผมโอ้โห ผมเนี่ยเคยได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วนะคลังสยองเนี่ยแต่ว่าเล่มมันเล็กกว่าที่คิดนะครับผมเคยไปเห็นที่งานหนังสือแต่ว่าผมไม่ได้เดินเข้าไปแบบสัมผัสรูปเล่มจริงๆเนาะเล่มมันเล็กกว่าที่คิดเนาะผมนึกว่าจะเป็นแบบเล่มคล้ายๆแบบบิ๊กบุ๊กอะไรประมาณนั้นเลยนะแต่ไม่ใช่นะครับก็โอเค ไว้เดี๋ยวจะลองอ่านดูนะครับว่ามันจะสมกับเสียงล่ำเสียงลือของเขาหรือเปล่านะ ซึ่งสั่งมาพร้อมกับเรื่องโฉมงามพูดไม่เก่งกับของเพื่อนไม่เต็มเต็งเล่ม13นะครับตรงนี้ฉันจัดการเองแต่พอ10ปีผ่านไปก็กลายเป็นตำนานไปซะแล้วเล่ม2นะเกิดใหม่สักทีก็กลายเป็นสลามไปซะแล้วเล่ม20จะยังไง <laughs> จะยังไงภรรยาของผมก็น่ารักนะครับเล่ม11นะครับกิแกนโตเล่ม6นะครับจะคนไหนก็แฟนสาวนะครับเล่มนี้เพิ่งจบไปนะทุกคนอาจารย์ก็เพิ่งวาดมังงะตอนจบไปเลยนะล่าสุดเนี่ยก็อันนี้ถึงเล่ม7แล้วนะครับรักรักรักเธอหมดหัวใจจากแฟนสาว100คนเล่ม7โอเค เฮ้ยผมสั่งด้วยเหรอวะเนี่ยคุณภรรยาของผมน่ากลัวนิดๆเล่ม2นะครับแปลกๆผมอ่านเรื่องนี้ด้วยเหรอเนี่ยจะยังไงภรรยาของผมก็น่ารักเล่ม10นะครับผม กับแชงกิล่าฟอนเทียนะครับเป็น expansion part นะครับเล่ม4กับเล่ม5โอเคพบกันไปแล้วนะครับกับมังงะรักพิมพ์อันนี้สั่งจากร้านประจำของผมนะครับร้านวรสุบุ๊กเซ็นเตอร์แต่ว่าเมื่อกี้มันจะมี2กล่องใช่ไหมที่ผมสั่งมาจากสำนักพิมพ์โดยตรงนะครับอันแรกก็คือ กิแกนโตเล่ม6นะครับที่แถมมาพร้อมกับโปสการ์ดนะครับกับอีกเล่มหนึ่งนะครับก็คือ เล่มชื่อเรื่องอะไรนะผมยังลืมไปแล้วชีวิตตัวประกอบอย่างตูช่างอยู่ยากในโลกของเกมจีบหนุ่มเล่มหนึ่งนะครับโอ้เล่มนี้นี่คือผมจำได้เลยว่าวันนั้นนะผมเห็นในกลุ่มนะครับว่าแบบเหมือนเขามาโพสต์ว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันแบบลักพิมพ์แอบมาเติมไว้ทุกคนผมรีบเข้าไปแย่งชิงเลยรู้สึกวันนั้นเขาจะเติมเรื่องนี้นะครับกับอีกเรื่องคือเรื่องคุณตากามิเนะหยุดถอดนะครับคุณตากามิเนะซึ่งผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะหยุดถอดนะครับคุณตากามิเนะผมมีครบอยู่แล้วนะครับผมก็เลยรีบไปกดเรื่องนี้มาผมกดเล่มหนึ่งปุ๊บผมซัดเลยแล้วในที่สุดผมก็ได้มันมาครอบครองครับทุกคน ผมจะได้รู้สักทีว่าตกลงมันสนุกจริงหรือมันไม่สนุกวะเนี่ยเรื่องนี้นะครับผมอยากอ่านมากๆถือว่า complete มากๆนะครับผมเดือนนี้ผมได้เรื่องนี้มาแล้วนะจบกันไปแล้วนะครับกับรักพิมพ์นะโหสุดยอดจริงทุกคนเชื่อไหมว่าตอนนี้เนี่ย เกือบ3ชั่วโมงแล้วที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ สุดจริงๆนะครับเดือนนี้กี่เล่มวะเนี่ยกี่เล่มไม่เท่าไหร่กี่บาทวะเนี่ยที่กูเสียไปเนี่ยโอ้โห แต่ว่านะครับผมยังมีอีกค่ายหนึ่งนะครับซึ่งค่ายนี้เนี่ยผมไม่เคยสั่งมาก่อนนะแล้วผมก็ จะบอกว่ายังไงดีคือผมไม่รู้จักมาก่อนแต่ว่าผมเห็นมาจากในกลุ่มหนังสือนะครับที่เขาแชร์กันก็น่าสนใจนะผมก็เลยแบบเฮ้ยมันอยู่ไม่ได้จริงๆว่ะ คือผมต้องสั่งอะทุกคนเดี๋ยวผมไปหยิบก่อนนะหนักมากโอ้โห หนักมากนะครับหนักโคตรหนักพอๆกับไอ้กล่องรักพีเมื่อกี้เลยนะซึ่งทุกคนจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ากล่องเนี่ยเห็นไหมมันเปิดอยู่แล้วนะครับนั่นก็เพราะว่าผมเนี่ยเช็คของก่อนนะ ผมกลัวว่าถ้าเกิดมาเปิดเหมือนกล่องอื่นเนี่ยอย่างกล่องอื่นเนี่ยถ้าเกิดโปสการ์ดหายเนี่ยมันก็เซ็งนะแต่ว่าแบบก็คงโอเคยังพอรับได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอันเนี้ยเดี๋ยวหายเนี่ยผมจะเซ็งจัดเลยนะเพราะว่ามันเป็น box set นะทุกคนแล้วก็ราคานี่แพงอยู่นะโอเคไม่พูดมากแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่า นั่นก็คือเรื่อง To Love Ru นะครับ Darkness นะครับผมอันนี้เป็นของสำนักพิมพ์โอตาคุนะครับโอ้โหเรียกว่าไม่มีที่วางเลยกันทีเดียวนะครับบนโต๊ะเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นพิมพ์1-18นะครับมีเล่ม1-18เนาะซึ่งทุกเล่มเนี่ยเป็นหน้าสีหมดเลยนะครับราคาประมาณ 6,000 มั้งซึ่งจริงๆผมไม่เคยอ่าน To Love Ru นะทุกคนผมก็อาจจะตามเก็บจากของสยามอยู่นะครับแต่ว่าผมเคยไป search เจอว่าแบบTo Love Ru เนี่ยมันสนุกยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มีแต่คนแนะนำเว้ยอันนี้เคยได้ยินมานะคือมีแต่คนบอกว่าแบบภาค Darknet เนี่ยนี่คือ the best the best ของ the best แล้วคือถ้า To Love Ru เนี่ยคือระดับประถมมัธยมอะไรพวกนี้นะ Darknet นี่คือระดับมหาลัยอะแบบเบิ่มๆอะทุกคนแล้วมันเป็นหน้าสีล้วนอะ18เล่มอะผมก็เลยแบบโอ๊ยเอาไงดีวะตอนเล่นนะผมไม่ได้ตัดสินใจนานขนาดนั้นหรอกผมกดเลยตั้งแต่วันแรกที่ผมเห็นอะผมบอกผมทักไปหาเพจเขาอะพี่ครับ ผมชุดหนึ่งครับพี่แล้วผมก็โอนเลย <laughs> อะไรประมาณนั้นอะทุกคนซึ่งอันนี้ผมแกะเช็คก่อนนะว่าแบบตามมุมมีรอยบุบไหมนิดหน่อยไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้นผมจะได้เคลมเขาได้เนาะแต่สรุปว่าก็ไม่มีนะครับโชคดีมากโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับมังงะทั้งหมด <laughs> เดือนมีนาคมของผมนะครับเป็นไงบ้างครับแน่นไหมใช้ได้นะใช้ได้เลยนะผมว่าก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งจำนวนเล่มทั้งราคาที่เสียไปนะครับผม ไม่น่าเชื่อนะนี่ทุกคนเชื่อไหมจริงๆขนาดผมรู้สึกว่าผมก็เบาลงเยอะแล้วนะ ทุกคนอาจจะบอกโอ้นี่มึงเบาแล้วเหรอเนี่ยแต่คือผมว่าผมก็เบาลงเยอะนะอย่างจริงๆผมอยากได้ Hunter Hunter หรือว่า Monster ของค่ายพีเนสอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ใช้เงินก้อนซื้อนะคือผมก็ซื้อ <laughs> แต่ว่าแบบผมไปผ่อนจากร้านประจำผมนั่นแหละครับร้านวรสุผมก็ผ่อนร้านประจำเอานะครับก็กะว่าแบบก็คงช่วยลดแรงกระแทกไปได้ระดับหนึ่งโอ้แต่ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ไม่ไหวจริงๆคือนี่มันภัยพิบัติระดับมังกรอะทุกคนงานหนังสือแต่ละทีนี่คือแบบโอ้ยตายแล้วแต่ละค่ายนี่คือโอ้โหไม่นึกถึงคนซื้อเลยนะก็ประมาณนี้ครับผมโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูมาจนถึงจุดนี้นะพวกคุณนี่สุดยอดจริงนะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปอย่างนี้มีความสุขที่เห็นผมละลายเงินละลายทรัพย์ของผมไปเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ